ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะบรรยากาศสดๆนะคะที่ อ่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ อ่า รับชมบรรยากาศสดๆทาง YouTube นะคะช่องมณี channel เด้อนะคะวันนี้นะคะก็ อ่า หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะ แอดมณีก็เพิ่งได้มานะคะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานในวันนี้นะคะก็ ยังมีนะคะผู้คนนะคะเดินทางมาขอโชค นะคะ ต่อเนื่องนะคะเมื่อเช้าก็ มาเยอะอยู่นะคะวันนี้วันพระด้วยนะคะ ค่ะวันนี้วันพระนะคะก็มีอ่า ผู้คนนะคะที่เดินทางมาขอโชคขอลาภแม่เยอะมากเลยนะคะ ได้ตัวเลขแล้วก็เดินทางกลับนะคะ โอ้ยเสียงรถดังมากเลยนะคะเพราะว่าศาลแม่นี้ติดถนนนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็นะคะมาเจอนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าอีกรอบหนึ่ง
โอ้
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่ง
จ้าอีกรอบหนึ่งนะคะไลฟ์สดทาง YouTube อันนี้
ครับผม
หลังจากที่เมื่อกี้ไลฟ์สดทางเพจแล้วดับไปเลยร้อนเครื่องร้อน
เหรอ
ค่ะ วันนี้ก็มีผู้คนมาเยอะอยู่นะคะเนาะ
โอ้เยอะมาก
ค่ะ
วันวันนี้มาเยอะมาก คนเยอะมาก
ค่ะแล้วปู่กลับหรือยังเนาะค่ะเมื่อกี้
กูยังยังยัง
ยังปะคะ
ยัง
อยู่ตรงไหนเนาะค่ะ จุดไหนมุมไหนเนาะ
อยู่นู่นฝั่งนู่น
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
อยู่ฝั่งนู่นปู่อยู่ฝั่งนู้นแต่ปู่ฤาษีอยู่นู่น
อ๋อ อ๋อเป็นปู่ฤาษีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ปู่ฤาษีท่านอยู่นู่น
อ๋อ เมื่อกี้ปู่ให้อะไรนะปู่ทองคำเนาะ อุ้ย
ปู่
ทองอะไรนะ
ปู่ปู่นาคา ปู่ทองแดงท่านให้หนึ่งสามแปด ท่านให้หนึ่งสามแปดปู่ฤาษีให้หนึ่งสามเจ็ด
ค่ะ อ๋อปู่จับด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่
เออใช่ใช่ใช่เพิ่นจับดิ
อ๋อไม่ทัน
เพิ่นจับได้เพิ่นจับได้หนึ่งสามแปด
ขอบคุณมากเลยนะคะจากขอบคุณค่ะ โอ้ตื่นแต่เสียงรถนี่ล่ะ ตื่นแต่เสียงรถเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไลฟ์ไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วยแล้วค่ะ ตอนนี้
<laughs>
ไม่ได้มีใครตีนะคะ แต่ว่าน้ำตาไหลนะคะทุกคนนะ
น้ำตาไหล <chuckles>
ร้องไห้เลยนะคะทุกคน
ค่ะ เอามาเจอน้องชื่อช่องอะไรเนาะลืมละสวัสดีจ้า
หมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ channel ค่ะ
อ๋อค่ะมาเจอกันบ่อยอยู่เนาะ
เจอกันบ่อยเข้าไปเข้าไปคอมเมนต์ในในคลิปพี่มณีวันนั้น <laughs> ใช่ใช่
อ๋อใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
เข้าไปคอมเมนต์ไปดูคลิปอยู่
จ้าขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็มีผู้คนนะคะ เดินทางไปมาไปมาตลอดเลยนะคะ อืม เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ เดินทาง ได้ตัวเลขแล้วก็เดินทางกลับนะคะ แล้วก็จะมีอ่าผู้ที่เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ปู่ทองคำนะคะ เมื่อกี้ก็จับให้หนึ่งสามแปดนะคะ จับไหไหไหนี้เลยนะคะนี่จับลูกปิงปองนะคะ หนึ่งสามแปดกับห้าศูนย์นะคะสำหรับปู่ เอ่อพญานาคา ปู่นาคานี่แหละพญานาคราชนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็สาย เอ่อสายพญานาคนะคะ เดินทางมาจากทางไหนเนาะไปเนาะ แสดงว่ามาด้วยกันเลยใช่ไหมคะกลุ่มนี้มาด้วยกันเลยใช่ไหมคะ มาจากทางไหนเนาะค่ะ อ่าเราดูเลขธูปเออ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 เลขธูปนะคะ
วันนี้ยังไม่มีการมาแสดงแก้บนค่ะ
เดินทางมาจากไหนเนาะค่ะ
ครับ
เดินทางมาจากไหนคะ
อยู่ศรีเกษนี่เองครับ
ศรีเกษเหรอ
ครับ
โอ้ ถูกไหมคะเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้ซื้อครับพอดี มาเยี่ยมแม่ที่บ้านก็เลยผ่านมาพอดีแวะ
อ๋อแวะวันนี้แวะมากราบไหว้ขอพรแม่เนาะ
ครับ
เห็นจุดธูปเมื่อกี้
อยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูเลขธูปด้วยกันนะคะ
ครับผม
จ้ะ รอดูเลขธูปกับคุณพี่นะคะ ก็ต่างคนต่างมาก็ขอเอ่อจุดธูปแล้วก็ล้วงไหนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดนีขอล้วงไหให้ท่านผู้ชมเนาะวันนี้เนาะ ค่ะเดี๋ยวไม่เคยล้วงเลยนะคะ ตั้งแต่มาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่มา เอ่อถ่ายทำนะคะ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะแอดนีก็ไม่เคยล้วงไหเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะขอแม่ นะคะขอแม่ฮันนี่นะคะ จับไหล้วงไหก็ให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องเนาะ ค่ะ เดี๋ยว ถอดรองเท้าก่อนนะคะ ขออธิษฐานก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ อธิษฐานขอให้แม่นะคะ เอ่อ อันดับแรกเลยนะคะขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภนะคะ เดี๋ยวลูกก็จะขอ เน็ตไม่ดีนะคะถ้ามีคนโทรเข้ามา โอ้ นะคะ เดี๋ยวขอจับปิงปองก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ เสี่ยงเสี่ยงนะคะเพราะว่าวันนี้วันพระนะคะเสี่ยงให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องเนาะ สามนะคะ แอดมินีจับมาได้แล้วสามนะคะตัวแรกนะคะขอสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ วางไว้วางไว้แล้วก็จับอีกนะคะ อืม หนึ่ง สามหนึ่งสามเจ็ดนะคะออกไปแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ จับได้สามจับได้หนึ่งนะคะ ตัวเลขตัวเดียวกันกับ ปู่พญานาคนาคราชนะคะ รอรุ่นตัวที่สามนะคะจะจับได้เหมือนปู่นาคราชหรือเปล่านะคะตัวที่สามปู่จับได้แปดนะคะอันนี้คือจับได้หนึ่งสามแล้วนะคะถ้าเลขแปดมาก็แสดงว่าตัวเดียวกันกับ ปู่พญานาคราชนะคะท่านผู้ชมเนาะะรอรุ่นนะคะ อืมสี่นะคะสี่ สามหนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม แอดมินีจับไหนะคะล้วงไหได้สามหนึ่งสี่นะคะ อันนี้สามตัวนะคะแล้วก็จะขออีก สองตัวนะคะขอสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ คนคนคน อ้าวสี่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สี่ สองตัวนี้ได้เลขสี่นะคะ คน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  หก ได้สี่หกนะคะ จับมาแล้วได้สี่หกนะคะเลขล่าง สี่หกค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งเอ่อสามอะไรนะ สามหนึ่งสี่ จับสามตัวได้สามหนึ่งสี่ สองตัวก็สี่หกนะคะ มาหรือยังเนาะค่ะเนาะมายังคะ
ใกล้แล้วครับ
อ๋อนั่นบ่ ห้ากับสองมาแล้วบ่
ครับ
ห้ากับสอง
มาครั้งนี้ครั้งแรกเลย
อ๋อครั้งแรกเลยที่มา
เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก
โอ้ ก็เลยมาขอแม่เลยเนาะจุดเลย ห้าสอง ตัวที่สามกำลังโผล่หัวมา อันนี้ใช่ไหมคะ เออเออเออสอง ห้าสองตัวที่สามมันแม่นสิเป็นหกบ่ เนาะคือคือนั่นน่ะ อ่ะรอรุ่นตัวที่สามนะคะ มาเป็นครั้งแรกขนาดอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมคะนี่ไม่ได้มา บ่
มา มาจากกรุงเทพนะครับ แต่พอดีมาบ้านอยู่นี่
อ๋อ อ๋ออยู่กรุงเทพ
ครับ
อ๋อบ้านอยู่ศรีเกษ
ครับ
ก็เลยแวะมา
ครับ
ขอแม่เนาะ หกบ่
หก
หกเนาะ ไม่หกก็ศูนย์เหรอ อ่ะยังไม่ไม่หมดเนาะ ยังไม่ไม่หมดอ่ะลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ มีสายเข้ามานะคะท่านผู้ชมก็โทรศัพท์ก็จะ อ่าไม่ค่อยมีสัญญาณเนาะ
หาให้แฟนเพจนะ
คะ
หาให้แฟนเพจประจำอยู่นี่เหรอ
จ้าใช่ค่ะก็มาบ่อยอยู่ค่ะ จ้ะ อันนี้ติดตามในช่อง YouTube ด้วยเด้อนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ YouTube มณี channel นะคะ